เรื่องในอดีตซ้ำๆเหมือนเดิมวนไปแบบนี้ครับ แล้วก็มานั่งกังวลว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตก็ได้ หนึ่งสิ่งที่ขัดขวางความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ นั่นก็คือความกังวลนั่นเอง ความกังวลเนี่ยมีสาเหตุอยู่อย่างเดียวนะครับ ที่คนเราจะกังวล นั่นก็คือเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเหตุผลเดียวเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะอยู่กับในอดีตหรือในอนาคตนะครับ ที่ยังมาไม่ถึงเราจะคิดถึงมัน หรือคิดแต่เรื่องในอดีตซ้ำๆเหมือนเดิมวนไปแบบนี้ครับ แล้วก็มานั่งกังวลว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตก็ได้แบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยมีข้อแนะนำสำหรับการเลิกกังวลนะครับ เพราะว่าความกังวลทำให้เราเสียเวลานะครับ นั่นก็คือหาสิ่งที่เราทำแล้วมีความสนุกนะครับทำงานที่ทำแล้วรู้สึกสนุกสนุกแบบสนุกมากๆ เป็น passion เป็นอะไรที่ฉันอยากที่จะทำมันต่อ นี่แหละจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน